วันนี้จะขอพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศของเมืองไทย ภาพของการเฉลิมฉลองในวันที่ 27 เมษายน ปีพุทธศักราช 2484 เมื่อไทยได้ดินแดนอินโดจีนคืนจากประเทศฝรั่งเศส โดยมีข้อมูลจากหนังสือภาพเมืองไทย ฉบับพิเศษ ปีที่ 1 เล่มที่ 1 เมื่อวันที่ 24 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2484 เพราะประวัติศาสตร์คือความรู้ History is knowledge ช่อง KANA LAB Audio Book ช่องประวัติศาสตร์เพื่อคนรักประวัติศาสตร์ หน้าที่และเกียรติยศของทหารจะสมบูรณ์พร้อมก็ต่อเมื่อได้เป็นทหารที่ได้เข้าสู่สมรภูมิรบ เพราะถ้าหากว่าเป็นพลรบแล้วไม่ได้รบ ก็เหมือนหัดมวยไว้ แล้วไม่ได้ขึ้นสังเวียนชก ยอดปรารถนาของนักรบเมื่ออยู่ในสนามรบแล้วก็ต้องชนะด้วย เพราะในคำว่าชนะนี้ นอกจากความหวังที่จะได้สายยงยศ เหรียญชัยสมรภูมิ และเหรียญกล้าหาญแล้ว ชัยชนะยังเป็นการนำชาติบ้านเมืองของตนไปสู่ความเป็นมหาอำนาจที่มีความทัดเทียมกับชาติที่เจริญแล้วทั้งหลาย และนี่ก็คือการประมวลภาพของไทยแสนยานุภาพเมื่อเช้าตรู่วันที่ 27 เมษายน ปีพุทธศักราช 2484 เมื่อฝูงชนชาวไทยได้หลั่งไหลมาคอยดูการสวนสนามของกองทัพไทย ซึ่งได้ทำเกียรติประวัติให้แก่ชาติไทย ในการเรียกร้องได้ดินแดนที่เราเคยเสียไปในสมัยอดีตคืนมาจากอินโดจีนฝรั่งเศส ตลอดสองฟากฝั่งถนนราชดำเนินนอก ราชดำเนินกลาง ราชดำเนินใน ล้วนคับคั่งไปด้วยประชาชน ผู้ซาบซึ้งและภูมิใจในไทยแสนยานุภาพของประเทศตน ภาพที่เห็นอยู่เบื้องบนคือ รถบรรทุกปืนกลกำลังแล่นผ่านประตูชัย การสวนสนามเปิดฉากด้วยฝูงเครื่องบินของกองทัพอากาศ ร่อนกระหึ่มเป็นหมวดหมู่อยู่เต็มท้องฟ้า แล้วต่อมาหมู่รถถังชนิดทันสมัย ซึ่งทุกๆคันมีนายทหารประจำยืนกอดอกเป็นสง่า ก่อนเข้าประตูชัย ผ่านนายพลตรีหลวงพิบูลสงคราม ผู้บัญชาการทหารสูงสุด ผู้คอยต้อนรับเหล่านักรบผู้กล้าหาญด้วยสีหน้าอันเบิกบานและภาคภูมิ ซึ่งตั้งแต่เช้าตรู่จนกระทั่งแดดกล้า กองทัพไทยทั้งบกเรืออากาศ ผ่านผู้บัญชาการสูงสุดอยู่ไม่ขาดสาย นำด้วยกองทัพอากาศบนท้องฟ้า ต่อนนั้นมาคือรถถังทันสมัย หน่วยป้องกันภัยทางอากาศ หน่วยจักรยานยนต์ ทหารปืนใหญ่ ทหารราบ ทหารเรือ พรรคนาวิน และอื่นๆอีกนับแสน ซึ่งหลังจากได้ผ่านการแสดงความเคารพต่อผู้บัญชาการสูงสุดแล้ว ก็ได้เดินต่อไปผ่านอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ในนามของสิ่งนี้ที่ทหารไทยยอมพลีชีพเพื่อสงวนไว้ หน่วยหนึ่งกำลังผ่านอนุสาวรีย์และอีกหลายร้อยหน่วยกำลังเดินทางตามมาที่อนุสาวรีย์แห่งนี้ ประชาชนสองฟากฝั่งต่างแซ่ซ้องร่วมแสดงความยินดี บางก็กวัดแกว่งธงชาติทำให้ทหารผู้กล้าหาญของชาติมีสีหน้าที่เบิกบานแจ่มใส ด้วยต่างรู้สึกกันว่าอันกำลังร่างกายและชีวิตของตนที่ได้อุทิศให้แก่ชาตินั้นไม่ได้สูญเสียไปเปล่า การปฏิบัติของทหารทุกๆคนย่อมเป็นที่นิยมชมชื่นของพี่น้องชาวไทยโดยทั่วหน้า ชั่วโมงแล้วชั่วโมงเล่ากองทัพไทยได้คล้อยเคลื่อนมามิขาดสาย กองทัพฟ้ากระหึ่มอยู่บนนภาอากาศ หย่อนธงชาติให้ลอยลงมาจากฟ้า และจากภาพที่ท่านเห็นอยู่นี้คือ ภาพของท่านนายกรัฐมนตรีกำลังประดับเหรียญชัยสมรภูมิให้แก่ผู้ชนะ ส่วนธงนี้เล่าก็ปรากฏเป็นเกียรติยศอยู่แล้ว หากท่านเห็นธงนี้ในมโนภาพ ท่านจะเห็นว่ามีวิญญาณของผู้ชนะห้อมล้อมชุมเกียรติอยู่ด้วย และเงาของสิ่งทั้งหมดนี้ทอดยาวเป็นรูปของดินแดนชิ้นใหม่ที่งอกขึ้นในแผนที่ของประเทศไทย และสุดท้ายนี้ ส่วนผู้ที่ล้มลงในสนามรบเล่า ก็ได้ชื่อว่าได้ล้มลงในที่ที่เลือกแล้ว ในกองเกียรติยศ เขาได้ถึงหลักชัยก่อนคนอื่น ที่กำลังสู้รบกันอยู่รอบข้าง เพื่อสิ่งเดียวกันนี้ เขาตายแต่เพียงสังขาร เขามีอนุสาวรีย์อยู่ในที่ที่เขาตาย อยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ และยังคงอยู่ในจิตในใจทั้งมวลของคนทั้งชาติตลอดไป นั่นเอง
นายทหารเพื่อประเทศชาติมาเป็นอย่างดี ในคราวที่ประเทศไทยต้องพิพาทกับประเทศอินโดจีนฝรั่งเศส 9 นาฬิกาบันดาลสวนกุหลาบ ครั้นเวลา 9:30 น.ท่านนายพลตรี หลวงพิบูลสงคราม นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ก็มาถึง ท่านนายพลตรี หลวงพิบูลสงคราม นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้เป็นผู้นำ นายทหารทั้งหมด ทำการนมัสการพระพุทธรูป เมื่อได้ทำการนมัสการพระพุทธรูปแล้ว นายพลตรี หลวงสวัสดิ์รณรงค์ ปลัดกระทรวงกลาโหม ได้อ่านรายนามผู้ซึ่ง จะติดเครื่องหมายยศ ตามลำดับ ครั้นแล้วท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ก็ได้ทำการปลดอินทนูเก่าออกและประดับอินทนูยศให้ใหม่ ในพลตรี พระยาศักดาดุลยฤทธิ์ แถวนายทหารที่ได้รับพระราชทานเลื่อนยศ นายพลเรือตรี พระยาวิจารณ์จักรกิจ นายพลอากาศตรี พระเวชยันต์รังสฤษดิ์ นายพลตำรวจตรี พระรามอินทรา นายพลตรี พระยาภัยสงคราม นายพลเรือตรี หลวงเจริญราชนาวา นายพลอากาศตรี พระสินสัตราคม นายพลตรี พระรณรัตน์วิภากิจ นายพลเรือตรีหลวง นาวาวิจิตร นายพลอากาศตรี หลวงอาทึกเทวเดช นายพลตรี พระสุริยสัตย์ นายพลตรี หลวงเสรีเริงฤทธิ์ เมื่อเสร็จพิธีแล้ว ท่านรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงกลาโหม ก็ได้ให้โอวาท แด่บรรดานายทหาร ที่ได้รับพระราชทานเลื่อนยศ ตั้งแต่ชั้น นายพันเอก ในวันนั้นเวลา 16 นาฬิกา ท่านนายพลตรีหลวงพิบูลสงคราม นายกรัฐมนตรีได้จัดให้มีการเลี้ยง ต้อนรับบรรดาท่านที่ได้รับพระราชทานเลื่อนยศ พร้อมด้วยนายทหารบก ทหารเรือทหารอากาศและตำรวจ ชั้นผู้ใหญ่ประมาณ 300 ท่านที่ทำเนียบณวังสวนกุหลาบ ในโอกาสนี้กองทัพบกมาบรรเลงด้วย ท่านนายกรัฐมนตรีกำลังชวนเชิญ คณะนายทหารบกทหารเรือ ทหารอากาศและตำรวจเข้าร่วม การรับประทานอาหาร และ ต่างก็แยกย้ายเข้านั่งประจำโต๊ะ ตามกระโจมที่จัดไว้ นอกจากคอนเสิร์ตของกองทัพบกแล้วยังมีดนตรีสากลของกรมโฆษณาการพร้อมด้วยนักร้องสตรีมาร่วมบรรเลงเพื่อความครึกครื้นรื่นเริงด้วย สุภาพสตรีทั้งสองนี้ คือนักร้องของกรมโฆษณาการ นายพลตรีหลวงพรหมโยธีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม กำลัง ชวนเชิญคณะนายทหารและตำรวจ ดื่มเพื่อความวัฒนาถาวร แห่งประเทศไทย
และสุดท้ายนี้ ส่วนผู้ที่ล้มลงในสนามรบเล่า ก็ได้ชื่อว่าได้ล้มลงในที่ที่เลือกแล้ว ในกองเกียรติยศ เขาได้ถึงหลักชัยก่อนคนอื่น ที่กำลังสู้รบกันอยู่รอบข้าง เพื่อสิ่งเดียวกันนี้ เขาตายแต่เพียงสังขาร เขามีอนุสาวรีย์อยู่ในที่ที่เขาตาย อยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ และยังคงอยู่ในจิตในใจทั้งมวลของคนทั้งชาติตลอดไป นั่นเอง ถ้าคุณชอบเรื่องราวต่างๆทางประวัติศาสตร์ อย่าลืมกด subscribe like share กดกระดิ่งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ